ดังที่โบราณเขาว่า ตีงูต้องตีให้ตาย ถ้าตีไม่ตายวันหนึ่งมันจะฟื้นมาฉกเราเรื่อยๆครั้งนี้เราก็มีความจำใจประมาณหนึ่งในการที่จะต้องเข้าสู่การหยุดยิงเพราะว่ามันก็มีอะไรหลายๆอย่างค้ำคอถึงขนาดที่เมื่อวานนี้
ค่ะ
นักข่าวไปถามคุณภูมิธรรมว่าใช่เรื่องภาษีไหมที่มันค้ำคอเราอยู่ทำให้เราต้องเข้าสู่ข้อตกลงหยุดยิง
ค่ะ
ก็เป็นยังไง
ก็ปรากฏว่ามีการปะทะเรียกว่าคารมอารมณ์เริ่มเดือดจนกระทั่งวงแตกคุณภูมิธรรมสุดท้ายไม่ตอบเดินกลับไปเลยนะคะ
เนี่ยขนาดคนจะตอบยังไม่ตอบเลยนะแต่คนที่ตีกันมันตีไม่เลิกจริงๆคุณผู้ชม เดี๋ยวให้ดูภาพนะครับตอนนี้พูดลอยๆไม่ค่อยเชื่อกันนะครับเพราะว่าพูดลอยๆเนี่ยให้ทางฝั่งโฆษก ทางฝั่งโน้นเขาพูดลอยๆทุกวันนะ ล่าสุดตี 5 เศษ ยังมีการโจมตี อยู่ที่ภูมะเขืออยู่เลย ได้ยินเสียงไหมคุณผู้ชม
ค่ะ
เนี่ย ยังตีเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆไหนคือหยุดยิง หยุดยิงกี่โมง
ค่ะ
เมื่อวานนี้ก็ภาพเดียวกันนาฬิกาก็เรือนเดิม ข้ามมา1วันจาก29ไม่หยุด30นี่29เมื่อวานนะไม่หยุดนะ มา30ก็ไม่หยุดเหมือนกัน
ค่ะคือถ้าย้อนไป 29 เนี่ยหลังเที่ยงคืนของวันที่ 28 ที่มีการตกลงกันว่าจะหยุดยิงทันทีแบบไม่มีเงื่อนไขแต่หลังจากเที่ยงคืนมาแล้วเนี่ย 6:30 น.ตามข่าวคือยังได้ยินเสียงปืนเข้ามาอยู่แล้วล่าสุดเนี่ยเมื่อคืนที่ผ่านมามาจนถึงกระทั่งตี 5 กว่าๆที่คุณกฤษดาพูดไปเนี่ยพื้นที่ภูมะเขือก็ยังมีทั้งกัมพูชาใช้อาวุธปืนเล็กและปืนคอทำการยิงใส่ทหารไทยไทยเราจึงต้องมีการยิงตอบโต้กลับเรียกว่าเป็นการโต้กันไปกันมาเกือบตลอดทั้งคืนนะคะ
เชื่อว่าหลายท่านบอก เขามีไหมพวกผู้สังเกตการณ์จากชาติที่วันนั้นเข้าไปร่วมคุยกันที่กัวลาลัมเปอร์เยอะๆอ่ะ เข้าใจว่าทางคณะผู้สังเกตการณ์น่าจะเริ่มเข้ามาในพื้นที่ที่มีข้อพิพาทกันเนี่ยวันนี้ ดังนั้นช่วงนี้คือช่วงเวลาสำคัญที่สุดที่เราจะเก็บหลักฐานทั้งหมด ว่าใครเริ่มก่อนยังไง จับไม้จับมือบอกกันแล้วว่าหยุดยิงในระดับหัวหัวเนี่ยแต่ระดับหางหางยังทำไม่เลิกเนี่ย โทรศัพท์มีแล้วสมัยนี้ทำไมเขาไม่โทรสั่งการกันเห็นยังไลฟ์สดกันอยู่ทั่วประเทศ ทำไมมันต้องใช้เวลาเดินทาง2วันเลยเหรอในการที่จะบอกว่าต้องหยุดยิงเอามือออกจากปืนเดี๋ยวนี้ มันใช้เวลานานมากเลยนะครับไม่หยุดเลยแล้วไทยเราทำอะไรได้บ้างไหมจะตั้งรับอย่างเดียวก็ไม่ได้ถูกไหมครับเพราะอย่างที่บอกเมื่อวานนี้บอกแล้วว่าจุดยุทธศาสตร์หลายแห่ง10 กว่าแห่งที่เราสามารถยึดไว้ได้11 แห่งเป็นอย่างน้อยที่บอกที่สำคัญสำคัญเนี่ยพวกภูมะเขือปราสาทต่างๆไปจนถึงสายตะกู เขามีความพยายามจะอยากได้คืน ก็ยิงเข้ามาแต่การยิงเนี่ยมันละเมิดข้อตกลงที่จับมือกันที่มีทางพระท่านอันวาอิบราฮิมทางประธานอาเซียนเนี่ย เป็นตัวกลางเป็นสักขีพยาน นะ ปมนี้มีการตั้งข้อสังเกตว่าการที่กัมพูชาไม่หยุดยิง เพราะเมื่อวานก็ยังมีหลักการที่บอกว่าใครเข้าไปควบคุมพื้นที่ไหนได้พื้นที่นั้นไปเลยเหรอเป็นการยึดพื้นที่โดยชอบธรรมแล้วเหรอในปี 2025 แบบนี้ ประเด็นนี้ไปถามทางศาสตราจารย์ดร.ชัยพรชัยพรท่านอาจารย์จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยคณะรัฐศาสตร์ ท่านบอกว่าถ้ายึดหลักรัฐศาสตร์และสภาพสังคมในยุคซีวิไลซ์ สังคมในยุคซีวิไลซ์ก็คือ
อารยธรรมมีอารยะ
การใช้กำลังประหัตประหารชิงพื้นที่อาจไม่ใช่สิ่งที่นานาประเทศยอมรับได้นะครับฟังเสียงท่านอาจารย์ชัยยันหน่อย
มรดกของ ล่าอาณานิคมเนี่ยมันก็ส่งผลให้กับประเทศที่เกิดใหม่ ในยุคอาณานิคมหรือยุคหลังอาณานิคม มันก็ต้องไปเจรจากันว่าจะเอายังไงสมัยนี้มันต้องอยู่บนฐานะของการที่รัฐต่อรัฐมีความเท่าเทียมกันแต่ว่าเราก็ต้องเห็นใจกันและกันนะฮะ
ค่ะ
คือแต่ว่าจะให้เรายอมทั้งหมด มันก็เป็นไปไม่ได้
ค่ะ
ในความเห็นของผมอะในฐานะนักรัฐศาสตร์คนหนึ่ง
ค่ะ
ก็มองเห็นแบบนี้ว่ามันไม่ใช่อ่ะเพราะไม่งั้นมันก็จะใช้กำลังอำนาจอะไร
อืม
ที่เหนือกว่ากับอีกประเทศหนึ่งถึงเวลาเขาก็จะไม่ยอมมาใช้กำลังกดมันกดทับมันไปแบบนี้มันไม่ยุติแน่
ค่ะ
อาจารย์คุณเหมือนฝันใช่ไหม
ค่ะ
คณะรัฐศาสตร์จุฬา ฟังอาจารย์ชัยยันเมื่อสักครู่ถ้าพูดถึงมรดกยุคล่าอาณานิคมที่ได้มาคนละฉบับคืออะไร แผนที่ เราถือ1 ต่อ 50,000 ที่มีความละเอียดกว่าแต่เราไม่ได้ตกเป็นอาณานิคมของใครนะครับ แต่ฝั่งโน้นถือ1 ต่อ 200,000 มรดกของใคร
ของทางฝรั่งเศส
ฝรั่งเศสมอบให้เอาแบบ หยาบๆไกลๆมองไม่เห็นอะไรเลย
แต่อย่าลืมว่าวันที่สมเด็จฮุนเซนโพสต์ภาพว่าปฏิบัติการบัญชาการอยู่บนโต๊ะสมเด็จฮุนเซนใช้แผนที่1 ต่อ 50,000 ที่เขาบอกว่าเขาไม่ยอมรับนะ
นี่แหละเป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดการตีความเรื่องความเป็นเจ้าของพื้นที่ว่าใครครอบครองตรงไหนยังใช้แนวสันปันน้ำไหมหรือใช้ แว่นขยายส่องจากแผนที่ที่บอกไกลๆอันนั้นมันก็นำไปสู่ปัญหาข้อพิพาทซ้ำๆนะครับ
1 ต่อ 50,000 ที่กองทัพก็ยึดถือ และเราเนี่ย ผมมั่นใจว่าในขณะนี้เนี่ยเรารักษาแนวเส้นปฏิบัติการ1 ต่อ 50,000 ไว้ได้
ค่ะ
แต่ว่ากัมพูชาเขาก็บอกว่าเขายึดถือ1 ต่อ 200,000 และที่สำคัญก็คือว่า MOU 2543 เนี่ยก็บอกว่า ประเทศไทยก็ ยึดตามนี้ด้วย
ค่ะ
อันนี้ครับก็เป็นเรื่องที่น่าจะต้องมีการ เคลียร์กันเคยมีข้อเสนอจากภาคประชาชน เป็นเกือบ 20 ปีมาแล้วมาจนถึงทุกวันนี้ผมก็เห็นภาคประชาชนเขาก็ยังเสนอให้ยกเลิก MOU 2543 อยู่ดี
มันไม่รู้จะไปจบตรงไหนถูกไหม
ค่ะ
ใครจะเป็นตัวกลางเพราะเราเองก็ไม่ลบเขตอำนาจศาลโลก มันต้องหาตัวกลางคุยกันเพราะถ้าคุยกันไม่ได้สองฝ่ายก็ต้องอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆกันเหมือนที่ผ่านมา แต่ประเด็นคือมันมีคนมาขุดคูเลต พอมันมีคนมาขุดคูเลตละเมิดข้อตกลงที่ว่าอยู่กันอย่างห่างๆอย่างห่วงๆดูแลร่วมกันเนี่ย คนหนึ่งละเมิดมันก็นำมาซึ่งเหตุการณ์ในทุกวันนี้
ค่ะแล้วพอมีการละเมิดขุดคูเลตอ่ะพอตกลงกันว่ามีการฝังกลบคูเลตไปแต่แอบมีการวางกับระเบิดจนทำให้มีทหารไทยลาดตระเวนแล้วก็ถึงขั้นขาขาดนะคะ
ทีนี้มาดูการเคลียร์ใจของสองฝ่ายที่มีชาติมหาอำนาจมาขออนุญาตร่วมด้วยเนี่ย โดยเฉพาะสหรัฐถึงขั้นที่ผู้นำคือโดนัลด์ทรัมป์ ออกโรงมาเคลียร์ด้วยตัวเองแล้วเอาอะไรมาเป็นตัวประกัน
ภาษีสหรัฐ
บีบสองชาติเข้าสู่การเจรจาหยุดยิง แต่การขยับในมุมภาษีสหรัฐก็เกิดคำถามตัวโตๆว่า ไทยจะได้ประโยชน์จาก การเจรจาภาษีสหรัฐแน่หรือเดี๋ยวฟังเสียงทางอาจารย์สมชาย ท่านเป็นนักวิชาการอิสระรัฐศาสตร์ระหว่างประเทศพูดถึงกรณีภาษีและการบีบให้ไทยเข้าสู่การเจรจาหยุดยิงนะครับ
ใช่ถ้าคุณทำเนี่ยจะมีการลดภาษีอันนี้อย่าไปเชื่อครับสิ่งที่เขาทำก็คือถ้าคุณไม่ทำตามจะแน่นอนจะเล่นงานด้วยเรื่องภาษี นะครับเพิ่มขึ้นแต่ถ้าหากว่าคุณทำตามเขาอาจจะหลอกด้วยวิธีบอกว่าเฮ้ยมีการลดแต่จริงๆไม่ลดจะลดหรือไม่ลดเนี่ยขึ้นอยู่กับเรื่องของ ผลการยินยอมที่แต่ละประเทศยอมแต่เขาจะใช้ตัวนี้เป็นตัวอ้างครับกับอีกส่วนหนึ่งเท่ากับเป็นการขยายอำนาจอันหนึ่งสิ่งที่ทรัมป์ต้องการก็คือลดเรื่องราวต่างๆเช่นเรื่องของยูเครนเรื่องเพื่อมา concentrate เรื่องของอินโดแปซิฟิกเรื่องของจีนเพราะอันนี้ก็เป็นเหตุผลสำคัญของการแนวนโยบายที่กำลังขยายบทบาทของอเมริกา
ฟังอาจารย์สมชายแล้วก็เหมือนกับจะทันเหลี่ยมทางพ่อใหญ่อยู่เหมือนกัน
ค่ะ
เดี๋ยวต้องย้อนไปดูท่าทีรักษาการนายกภูมิธรรมเมื่อวานนี้โดนจี้ถามถึงเรื่องนี้
แรกแต่ว่า
ไม่แน่ใจว่าท่านเองก็มีปมอะไรอยู่ในใจที่คิดว่าเดี๋ยวนักข่าวก็ต้องถามแต่ไม่แน่ใจว่าจะตอบยังไงหรือเปล่า
ในรายละเอียดมันต้อง เพราะว่าเราได้ ชี้แจงไปแล้วว่า จากนี้ไปก็คือทั้ง GVC RBC แล้วก็ JBC
พอโดนถามจี้หนักเข้าท่านก็ออกอาการถ้างั้นก็ขออนุญาตไม่ตอบเลย
เพื่อให้ได้ข้อสรุปที่ยุติ
ก็เหมือนฉานักข่าวเล็กๆเหมือนกันนะครับเดี๋ยวย้อนกลับไปดูบรรยากาศกันอีกทีหนึ่ง
กราบเรียนว่าในการคุยกันครั้งนี้ เราได้
กดดันเรื่องภาษีใช่ไหมคะเอาภาษีไปผูกคอกองทัพใช่ไหมคะ
นี่ท่านทำหน้าที่สื่อที่จะถามผมเพื่อได้ข้อความ หรือว่าท่านเอาประเด็นที่ท่านเชื่อมั่นแล้วก็มากดดันผม
แล้วมันจริงไหม
ผมพอแล้วครับไม่คุยด้วย
ภาษี ท่านมาชี้แจงก่อนค่ะว่าที่ท่านตัดสินอย่างนี้เพราะเรื่องภาษีของเขา
เนี่ยเหมือนจะถามว่า
เนี่ยค่ะ
ท่านจะถามเอาความจริงจากผมหรือท่านมีธงในใจอยู่แล้วท่านมากดดันให้ผมพูดในสิ่งที่ท่านคิด อย่างนี้ แล้วก็ ไปเลย นะครับก็
ค่ะ
จริงๆก็ เข้าใจว่าคำถามมันก็อาจจะน่าหงุดหงิดนะครับแต่มันก็เป็นคำถามที่หลายท่านเองก็อยากรู้แล้วเราก็จะฟังจากปากใครไม่ได้ดีที่สุดเท่ากับ คนที่เป็นหัวหน้าทีมไทยแลนด์ที่ไปเจรจาไปพูดคุยถ้ามีเงื่อนไขเรื่องการเจรจาภาษีก็สามารถตอบในภาพรวมกว้างๆได้
ค่ะ
หรือถ้าไม่มีก็สามารถจะเคลียร์ได้เลยเป็นช่องทางหนึ่งที่จะสื่อสารเพราะท้ายที่สุดนักข่าวก็ถามคำถามแทนใคร ประชาชนคนอยากรู้ถูกไหมครับดังนั้นก็จะได้เคลียร์กันไป
ประชาชน ซึ่ง อย่างประเด็นที่นักข่าวถามคุณภูมิธรรมเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะคะนอกเหนือจากประเด็นว่าเอาเรื่องของภาษีทรัมป์เนี่ยไปคล้องคอให้กองทัพเป็นการกดดันกองทัพหรือเปล่าจริงๆอ่ะมีบรรยากาศที่ตึงเครียดก่อนหน้านั้นเพราะนักข่าวไปถามว่าไปตกลงได้ยังไงว่าจะหยุดยิงทันทีโดยไม่มีเงื่อนไขทำไมไม่ให้เงื่อนไขเรื่องของการว่าเอ้ยเขาต้องมีการถอนกำลังออกเอาอาวุธหนักเนี่ยออกจากพื้นที่ก่อนแบบนี้แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็นำมาซึ่งเรื่องของภาษีทรัมป์แล้วทางคุณภูมิธรรมก็ไม่ได้ตอบนะคะแล้วก็เดินหนีออกจากวงสัมภาษณ์ไปในทันที
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ